สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูนะคะครูและครูกิ๊ฟนะคะ จะมาพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะอะไรคะครูกิ๊ฟ
ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเราเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบผู้นำผู้ตามค่ะครูโอ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ จะมีผู้นำหนึ่งคนนะคะออกมาทำท่าทางกายบริหารนะคะ แล้วก็จะมีผู้ตามอยู่ด้านหลังนะคะ คอยทำท่าทางตามนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เคลื่อนไหวและจังหวะแบบผู้นำผู้ตามนะคะ จะเป็นการฝึกพัฒนาการการแสดงออกให้กับเด็กๆ ได้รู้จักเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็รู้จักเป็นผู้ตามด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะคะ ว่าคุณครูและครูกิ๊ฟนะคะ จะแสดงการเป็นผู้นำผู้ตามได้อย่างไร ไปชมกันเลยค่ะเด็กๆ จะมาเริ่มทำท่าทางกันเลยนะคะ เด็กๆ คุณครูจะเป็นผู้นำก่อน ส่วนครูกิ๊ฟนะคะ จะเป็นผู้ตาม เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เริ่มทำตามคุณครูเลยค่ะ เท้าเอว เงยหน้า แล้วก็ก้ม นับหนึ่งถึงสิบนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ เรายังเท้าเอวอยู่นะคะ แล้วเราก็จะหันหน้าไปทางซ้ายและทางขวานะคะเด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปท่าที่สามนะคะ เอามือไปแตะที่ไหล่ค่ะ แล้วเราจะยกไหล่ขึ้น ลงแบบนี้นะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนให้ครูกิ๊ฟนะคะ มาเป็นผู้นำบ้างนะคะ แล้วคุณครูก็จะไปเป็นผู้ตาม
ค่ะอ่ะครูกิ๊ฟสลับตำแหน่งแล้วนะคะ ตอนนี้ครูโอจะต้องดูครูกิ๊ฟนะคะ และเด็กๆก็จะต้องดูครูกิ๊ฟด้วยนะคะ ให้เด็กๆเอามือเท้าเอวค่ะ เดี๋ยวเราจะหมุนนะคะ หมุนรอบๆนะคะอ่ะนับหนึ่งถึงสิบค่ะหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
หมุนไปด้านนี้แล้ว เดี๋ยวเราหมุนกลับอีกนะคะครูโอเริ่มค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าท่าสุดท้ายนะคะให้เอามือแตะเข่าไว้นะคะแล้วย่อลงเล็กน้อย หมุนหมุนไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ เริ่มค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าเดี๋ยวหมุนไปทางด้านขวานะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะวันนี้นะคะ เราได้เคลื่อนไหวร่างกาย โดยการเป็นผู้นำและผู้ตามนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะทำได้นะคะ โดยเด็กๆเป็นผู้นำแล้วให้ท่านผู้ปกครองนะคะ เป็นผู้ตามนะคะทำท่าอย่างคุณครูกับครูกิ๊ฟเมื่อสักครู่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งคลิปมาให้คุณครูได้ชมกันบ้างนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ไปพักเหนื่อยก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งในช่องครูกิ๊บลลิตาด้วยนะคะ